ในเห็นในเพจของจังหวัด
บรรยากาศดีแฮงบ้านดิน บ่เห็นในเพจบ่
เห็นในเพจของจังหวัดก็เลยอยากมา
บรรยากาศดีแฮงครับพี่น้องบ้านดิน โอ้
ถ้าไม่ติด
สุดยอดเลยครับบ้านดิน บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ครับ ผู้ใดผ่านมาก็แวะมาเลยครับเส้นสองสองหกครับทางไปบ้านไม่ใหญ่ ครับนี่ บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย มีแต่แบบงามๆนะครับนี่เอาไม้เก่าๆมา modify ใหม่ นี่จ้ะ โอ้ยร่มรื่นครับพี่น้อง อืม สุดยอดแท้ครับ มาตรฐานนี่ครับพี่น้องเอ้ยผู้ใดแวะมากอะแวะมาได้ครับผมอยู่เขตอำเภอลำปลายมาศครับ อยู่ แถวบ้านหนองบัวโคกครับ แถวบ้านสี่เหลี่ยมใหญ่ครับผมทางไปบ้านสี่เหลี่ยมใหญ่ อำเภอกาบเชิงโอ้อำเภอลำปลายมาศจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง ขอบคุณครับเบิ่งดีละครับ บรรยากาศก็ดีครับผม เปลือกบักหอยครับสุดยอดเลย นะครับ อยู่ติดกับถนนเลยครับเส้นสองสองหกครับ อืมพี่น้องเอ้ยมีกาแฟมีหยังมีเครื่องดื่มมีอาหาร ตามสั่งครับผมนี่โอ้อยู่หนองบัวโคกอีหลีครับนี่ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านครับหนองบัวโคกครับ เบิ่งใหม่ครับพี่น้องเอ้ยสุดยอด วิตามวลครับพี่น้องบรรยากาศ อีหลีหลอเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ร่มรื่นแห้งนาอยู่ครับ อันโอ่งไหโอ่งดินก็หลายครับผม มี ใบบริการครับมีขายครับมีโชว์นำขายนำครับผู้ใดสนใจก็มา ติดต่อได้ครับขายก้อนดินก็มี อืม ด้นๆได้ผ่านมาครับผม นี่ครับผมสุดยอดว่ะพี่น้องเอ้ย ใหญ่ครับ สถานที่ หม้องอยู่หม้องเซาอันโต๊ะนั่งก็หลายครับกว้างใหญ่ เจ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ครับผมงาม อันนี้ก็ห้องน้ำนะครับนี่ห้องน้ำห้องน้ำห้องท่า ห้องน้ำก็มีพี่น้อง ห้องน้ำห้องท่าครับนี่ อืมใบอันนี้ครับผม ใบบักย่างใบอันนี้เขามาเฮ็ดไว้ได้คือกัน พี่น้อง คิดฮอดเก่าๆเลยครับพี่น้องเอ้ยหนังสติ๊กรูปแบบต่างๆ พาพี่น้องมาชมครับพี่น้อง อันนี้ก็มองแบบถ่ายรูปโบราณครับแบบร้านทัด คล้ายๆเฮ็ดแบบโอ้ยพี่น้องเอ้ยปวกขึ้นแล้วนะ ปวกกินละ โอ้พี่น้องสุดยอดเลยครับผม บรรยากาศดีครับพี่น้องสุดยอดเลย ครับเป็นบ้านแบบ บ้านดินครับผมบ้านดินของแท้เลยนี่ นี่ครับ เขามาด้าน ด้านข้าง ต้นไม้ไหมพี่น้องโอ้ธรรมชาติครับขนาดเลย ร่มรื่นแฮง เบิ่งไผ่ โอ้พี่น้อง สุดยอดอีหลีครับพี่น้องหลังคาสังกะสีเก่าเฮานี่ล่ะ ถ้ามาเฮ็ด ผมสิไปเฮ็ดจั่งซี้กับมันคือสิคืออยู่ครับ นี่ครับผม ห้องน้ำสมัยโบราณสมัยเก่าจั่งซี้ล่ะ นี่เบิ่งป่าครับ มีอันนี้ป่าธรรมชาติเลียนแบบธรรมชาติอะไรแบบคือธรรมชาติเลยครับผม ประยุกต์ใส่กับธรรมชาติกล้วยไม้ป่า โอ้ อืม ทางย่างครับผม สุดยอดเลย ทาง บรรยากาศดีครับพี่น้อง เอามาให้ชมกันครับด้นๆได้มาครับผ่านมา ผ่านมาด้นๆครับพี่น้อง โอ้ หาชมยากครับเข้าห้องน้ำก่อน พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมุมหนึ่งครับ หลายมุมแฮงนี่เด้ต้นไม้อันนี้ โอ้แต่ก็ดีเลย ครับผมมาเบิ่ง บ้านที่น่าอยู่ที่สุดในโลกครับ บ้านที่น่าอยู่ที่สุดในโลก นะ บ้านที่น่าอยู่ที่สุดในโลกครับ นี่ครับเบิ่งนี้ก็ได้ครับนี่ สุดยอดเลย นี่ครับผม เป็นหม้อดินครับหม้อดิน มีปุ๋ยนะครับอันมีดินนำ นี่ บ้านที่น่าอยู่ที่สุดในโลกครับเนี่ย ร่มรื่นร่มเย็นสดชื่น เป็นที่แล้วครับผม มันเป็นบาป สุดยอดเลยครับผม เป็นครูครับ ของบ่ายแล้วครับเป็นครูครับคณะครูศาสตร์ ครูศาสตร์ปัจจุบันเราอยู่เกิด นี่แหละครับผมสุดยอดบ่ครับ มีหม้อ หม้อต้มหม้อข้าวของเขาน้อยๆครับ มีหม้อนำหม้อน้อยๆ หม้อแม่นาคครับ เดี๋ยวครับทางขึ้นบันไดครับ พาพี่น้องขึ้นไปชมเบิ่งเป็นจั่งใดบรรยากาศครับ บ้านหลังน้อยครับบ้านนาฮักโอ้ร่มรื่นน่าอยู่แรงครับ ทางขึ้น ถึงจะดูเก่าแต่ดูน่าอยู่มากครับ ผมพาขึ้นไปชมเดี๋ยวนะ บ้านบ้านดินครับ บ้านดิน นี่ครับผม เป็นคล้ายๆเป็นเหล้าครับผมหรือว่าทัดแป้งครับ คล้ายๆทรงเหล้าครับผมคล้ายยุ้งยุ้งข้าวครับคล้ายๆกันครับ จะขึ้นมาดูได้ครับ ได้เลย ผมเชื่อครับผมเชื่อเลย ร่มรื่นขนาดเลย อันนี้บักกะแลงใส่ บักกะโลงบักกะโลง บักกะโลง บักกะโลง ครับผมน่าอยู่ครับ เก่าอีหลีครับ ลงสั้นได้น้อยครับสูง อืมเป็นแบบนี้ครับ โอเค ร่มรื่นครับผมข้างหลังก็เป็นป่าไม้ต้นไม้ ไม้โกนาครับผมต้นโกนาก็ใหญ่ดำดำ อะไรนะครับ อืม น่าอยู่แรง ร่มรื่นดี ร่มรื่นมากเลย อ๋อ อันนี้ยัง อ๋อ ครับผม ลมลื่นนะอยู่เฮ็ดดีๆครับ ก็ผมบอกว่าดี มาไปใช้ บ้านนาอยู่แห้งครับ ข้างในก็มีผาไหมโอ้ สวยๆงามๆ อืม นี่คือต้นสามสา ต้นสามสา อันนี้ครัวครับห้องครัว ห้องครัวครับสุดยอดครับ ทางเข้าเรือนครับทางเข้าบ้านทางเข้าบ้านนะครับผมโอ้ เลี้ยงผึ้งนะบ่ อืม โอ้ครับผมบางทีนะครับบรรยากาศ อันก็เรียกว่า บรรยากาศบริบทรอบสวนครับผม ต้นไม้ ต้นโกนาเลยนี่ หายากเลยนี่ครับต้นไม้ประจำ ประจำท้องถิ่น ครับผมเอามาฝากพี่น้องครับนี่ละ บรรยากาศบ้านที่น่าอยู่ครับผม ครับผมเอามาฝากพี่น้องท่านนี้แหละครับผมสวัสดีครับ